มะเดื่อฝรั่งของบ้านต้นที่2นะคะ ที่จะได้ทานกันค่ะ แบล็กจีนัวเริ่มสุกแล้วนะคะ อีก2วันน่าจะเก็บได้ค่ะ ช่วงนี้ต้นกำลังงามเลยค่ะ ได้มา2เดือนแล้วนะคะเกือบ3เดือนค่ะ ติดผลมาตั้งแต่แรกแล้วแต่ผลเล็กๆนะคะ ตอนนี้ก็ เราก็เลี้ยงได้เติบโตดีนะคะ ผลไม่ร่วงก่อน ตอนนี้ เขามียอดใหม่เพิ่มเยอะเลยค่ะ เราต้องตัดแต่งออกนะคะ ตัดแต่งออกให้เหลือสักประมาณ4กิ่งก็พอค่ะ กิ่งหลัก2กิ่ง แล้วก็กิ่งย่อยอีกสัก2กิ่งก็พอนะคะ น่าจะเหลือ2กิ่งนี้ค่ะ แล้วก็กิ่งนี้ไว้ นอกนั้นคงตัดออกเพื่อให้ต้นเขา ดูดอาหารได้สมบูรณ์นะคะ กิ่งเยอะไปก็ไม่ดีนะคะ ยิ่งมีกิ่งแถวเนี้ยค่ะ พอโตขึ้นเนี่ย เดี๋ยวใบเขาก็จะคลุมดินนะคะ แสงแดดมันก็จะไม่ส่องถึงพื้น ไม่ถึงดินในกระถางเนี่ยค่ะ เชื้อราก็อาจจะตามมาได้นะคะ ต้องแต่งต้นให้เขาโปร่งๆไว้ค่ะ แล้วก็ไม่ต้องมีกิ่งเยอะ เขาจะได้เลี้ยงต้นได้สมบูรณ์นะคะ เลี้ยงผลได้สมบูรณ์ ผลมีรสชาติดีค่ะ อันนี้ก็ยังเป็นมือใหม่อยู่นะคะ ยังเป็นมือใหม่อยู่ค่ะ เลี้ยงไปหาข้อมูลไปเรื่อยๆค่ะ ใครมีข้อแนะนำมีคำแนะนำอะไรก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ